เนทเนทพี่บีให้อ่างเปามาเนี่ย
ยังไม่มีซอง เดี๋ยวไปหาซองก่อน
ไม่เป็นไรนี่
อ่ะมีบ้าง
เนทบอก เอาซองซองซอง
นี่
พกซองมาด้วยเหรอ
พกมา
นี่
ใส่กระเป๋าเลย
อ๋อไม่ต้องใส่หรอกซองรุ่นนี้ละ
อ่า
ไม่เป็นไรซองพี่บีสวย
อะไรอีก
ตลกกินอีกแล้ว
จินจินมาอยู่ตรงนี้
ทำไมต้องสั่งคนอื่นวะ
อะไรอ่ะ ทำไมอ่ะ
จะได้เออไม่ต้องไปหลบหลัง
ไหนพี่พี่จะถ่ายรูป
เขาจะอยู่ใกล้พลอยไปเรียกทำไม
นี่ไงรู้แล้วเป็นแฟนกันอ่ะไม่ต้องอยู่ใกล้กันก็ได้ เบื่อ
พลอยบอกกูเปล่า
หนึ่งเปอร์เซ็นต์เนทบอกหมดละ
เราเล่นเนอย่าแซวเนอย่าแซว
หนึ่งเปอร์เซ็นต์
เราต้องเก็บเอาไว้
หนึ่งเปอร์เซ็นต์
บ้านเรามีน้อย
เราเล่นเราเล่น
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
เฮ้ยอย่าทะเลาะกันนะ
ไม่มี
โอ้สวัสดีค่ะ
หยุดเลย
เฮ้ยทำไมวันนี้กลับดึกกันเนี่ย อ๋อนี่ประชุมกันเหรอคะ
อะไรอ่ะ
เพลงอะไรวะ
อ้าวเมื่อกี้พี่แกก็ไปฟูจิ
ไม่ใช่ไง
ตอนไหน รู้สึกห่างเหิน
นี่รถเบนซ์เยอะจังวะ
ไกลมากไม่ถึงทำไมอยู่ไกลมันไม่ถึง
สักคันมาเนทสักคันมา
ยกมือขึ้นแบบสวัสดีค่ะ
น้องพายตัดผมนี่
มีพี่เนทเป็นไอดอลอ๋อ
อามา
คิดว่าผมสั้น
เดี๋ยวพี่เนสจะทำเป็นหน้าม้า
พี่
เนทเอา
มาด้วย
เนนหน้าม้า
น้อง เอาน้องวายเป็นไอดอล
พี่เนทไม่รอดค่ะหน้าม้าไม่ไหว
เออรองเท้าสีนี้สวยนะเนี่ย
ใส่บ่อยแล้วพวกนี้
เอาซื้อมาให้จอดไว้เหรอ
พูดดิพูดดิจิน
แหม่แล้วพอใส่แล้วก็ไม่อยากใส่ไม่อยากใส่
เออ ก็มันเลอะจริงๆแหละ แต่มันสีขาวให้ได้ทำไงอ่ะ
มันต้องใส่ให้ด
นี่ไงเนทใส่เสริมส้นใช่ไหมเนทใส่เสริมส้น
ไม่ได้ใส่
แล้วทำไมตัวนั้นมันดูแบบ
นี่เท้าจริงเอามัดทุบดูดิ
จริงอ่ะ
เอาจริงๆ ตอนที่เนทถอดออกมันก็เป็นพับ
ไม่ไม่ทำไมมันดูแบบ พับๆ
ใช่ตอนใช่ตอนที่เนทถอดออกก็เป็นพับอ่ะจับดู
อ่ะ เป็นรูปช้างหรือเปล่า
อ้าว
ำพีทจะเถียงน้องทำไม
เออ
นี่เห็นไหมเนี่ยส้น
มันเป็นเสริมอยู่แล้วไง
ไม่ใช่มันไม่เสริมข้างในไง
ส้นเท้าอ่ะดิ
ไม่แข็งเลยอันเนี้ย
เอายกขึ้นสูงกว่านี้หน่อย
แล้วมันใช่เรื่องพิสูจน์ส้นกันไหม
ใช่เหรออ่ะให้ถอดให้ดูไหม
จะหาว่าน้องเสริมส้นก็สูงเหรอ
เออไม่ต้องไม่ต้อง
เนทเนี่ยพีทอย่าคิดว่าคนอื่นเหมือนตัวเองไม่เอา
จะเสริมทำไมอ่ะ ไม่ใช่ผู้ชายใช่ไหมผู้หญิงก็ใส่แค่ส้นสูงก็พอ
คนนี้เสริม
ก็คนมันขาสั้นอ่ะ
อ้าวอ้าว
อ้าวทำไมว่าพี่เพร์ลอย่างนั้นอ่ะ
เออ
ไม่ใช่เพลินมันสมส่วนนะ
เออจินยังเสริมเลยพี่ต้น
สั้นทั้งหมดอะเหรอ
ความสั้นของตัว
คือคือของพีทมันช่วง
พี่พีทพี่พีทก็สูงปะ
ไม่ใช่ช่วงเอวพี่พีทยาวช่วงขามันสั้นไง
ไม่เกี่ยว ก็ใส่ส้นสูง
ไม่ใช่หมายถึง
เวลา
เวลาใส่
เวลาใส่
ใส่อย่างนี้ไง
ผ้าใบไง
รองเท้าแบบแบบอย่างเงี้ย
เวลามี มี
ไม่ขาสั้นก็ไม่เห็นเป็นไรเลย
มั่นใจในความสั้นอะ
เข้าใจผิดแล้วคือผิดช่วงตัว
ใช่
โอเคเข้าใจ
ไม่ได้หมายถึงว่าทั้งตัวหมายถึงเฉพาะช่วงขาอย่างเดียว
ไม่เห็นเป็นไรเลย
จะได้ดูยิ่งสูงกว่าเดิมไง
ไม่ดูสมส่วน
เออใช่ใช่
อืม
ใช่ใช่
เฮ้ยเท่ว่ะ
เนทเนทเนท
เอาใหม่เอาใหม่
ป้าปุ๋ยฝากมาเก็บไอเนี่ย
ไม่
บอกทีมงานอะ
เออถ่ายป้าปุ๋ยออกหลายที่หลายอัน
บอก เทปเทปหน้าจะเก็บค่าตัวแล้วนะ
ออกทุกเทป
ทุกเทปอ่ะ
ออกทุกเทปเลย
เจ๊เลย
ออกเยอะกว่าเนสอีกนะ
ไม่ไม่ เทปหน้าไม่มีแล้ว เทปหน้าไม่มีแล้ว
อ๋อลืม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 
ไม่ได้ไป
มีไปอีกเมื่อไหร่เนี่ย
บอกอีกอีกนิดนึงจะเก็บค่าตัวแล้วนะ
เออ
ไม่ป้าปุ๋ยบอกว่าไปอีกทีเทปไหนจะได้เตรียมตัว
เน่เน่พับพับอีกทงพับอีกทง
เอาให้เห็นขาดิ
สองข้างข้างเดียวพับข้างเดียว เออ
ตัวอะไร
เอาสูงกว่านั้นอีกสูงกว่านั้น
รู้ เออเป็นแฟชั่น
ไอ้นี่มันไม่เท่ากันอะ ดูดิ
ก็ด้านนี้มันใส่
อ๋อ
ไม่คิดนี่
เอ้ยก็เท่ดีนะเท่
เท่เท่
เออ
ดีเท่ดีอ่ะ
ต้องขึ้นกว่านี้นิดนึงจริงๆอ่ะ
เดี๋ยว
อ๋อเราไม่เอา
เอ้ยยังไม่ได้ถ่าย
ไม่ต้องค่ะ
เอา
เอ้ยมันเท่จริงๆนี่ไม่ได้ไม่ได้ประชดเลยนะ ทำไมหน้าเราดูไม่น่าไว้ใจขนาดนั้นเลย
ลูกพรุ่งนี้ดูอะไรนะลูกทุ่งอะไรนะ
signature
Signature น่าดูนะเนี่ยเห็น teaser อ่ะ
พรุ่งนี้เน็ตเน็ตดูจนจบแล้วค่อยกลับ
ใช่น่าจะจบแหละ
เนี่ยได้เข้าดูใช่ป่ะ
อ๋อไม่ จะได้ plan ไปกินบิงซู
เข้าเข้า
เออ
อยากดูอยู่แล้วนะอยากดูตั้งใจดูอยู่แล้ว
มีพี่เห็น teaser
เสียดายไม่น่าตรงกับวันอีนั้นเลยอ่ะ
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
อี อีฮีโร่สีแดงอ่ะ
เดดพูล
เดดพูล
โอ้
ฮีโร่สีแดง
เสียดายอ่ะ พอพรุ่งนี้มันก็มีพอพรุ่งนี้
สไปเดอร์แมน
เขามีบัตรฟรีให้ไงแต่มันก็ตรงกับมันนะ
อ๋อเดดพูลเซนทรัลเวิลด์
เปลี่ยนวันเปลี่ยนวันได้ปะ
ไม่ได้ดิ
เป็นใครอะไปเปลี่ยนวะ
ไปเขียนขีดค่าแล้วก็แบบไป
เป็นใครเหรอ
ไปดูที่เอมบาซี่ไงเอมบาซี่อ่ะ
คือขอเป็นบัตรฟรีแล้วไปดูใหม่
เออ
ที่นั่งสบายนะ
เออ
อืม
เอมบาซี่อ่ะ
ขอบัตรฟรีแทน
นอนเลย นอนดูเลย เราไปดู
กูป่านได้เลย
มีครั้งหนึ่งโง่โง่ไม่รู้มันเอ็นเอาขาลงมายังไง
อืม
ไอโซฟา
มันเอ็นไปแล้วมันขึ้นเองวะ
ใช่
เออ ทำไม่เป็น
ตายน่าเครียดไป
ไม่อยู่ร้านร้าน
เออจริงว่าสีผมนั้นเลย เออเหมือนเป๊ะ
เออ สีผมเนทกับเอี้ยมนี่แบบสีเดียวกันเลยอะ
เออสีมันตกมาหากัน
สีเอี่ยมตกใส่สีผม
เออสีมันตกหากัน ไม่รู้สีเริ่มออกแล้วเนี่ย เริ่มมาเป็นสีแต่ดีเนี่ยดีมากที่ตกมาเป็นสีเนี้ย จากแต่ก่อน
มันไม่เหลืองมากไง
ใช่ตอนนั้นที่มันเป็นเหลืองอะอยู่นี้มันไม่เหลืองพอมัน
แต่ก่อนมันสว่าง
ตอนนั้นมันทอง
ตกมาเป็นกลายเป็นสี
น้ำตาล
อืมอะไรนะส้มอิฐ
เออทำไงวะ
ส้มอิน
ชมอิส
ทำไงวะเนททำผมสีอะไรอ่ะ
อิชเลยเหรอ
ไม่รู้
ไม่อยากได้ไปทำบ้างให้มันตกให้มันเป็นสีอย่างเงี้ย
ได้ให้ช่างเขาทำ นี่ก็ไม่ รู้
ไม่นี่สีมันออกนี่สีมันอ่อน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
มันทับกับอันเก่า
มันบังเอิญมากพี่พีทคือปกติตกอะมันจะออกเหลืองใช่ไหมแต่
เออเนี่ยเนี่ย
อืม
คราวนี้ตกออกอิดเฉยเลยอะ
เนี่ยเนี่ย อยาก
ดีใจมาก
เออมันดีนะ
รอบนี้ไปทำตกออกเหลืองอีกแล้วแบบ
เลยอะ ตอนแรกอาจจะแบบ
นี่ไงแกเหลือง
ก็เนี่ยไม่กล้าไปทำ
สีเนี้ย
แต่จะไม่
ใหม่ไง
สวย
ทำอ่ะ
โดนแม่
ทำ
ก็เลยแบบ
ด่าอยู่เนี่ย
เปลืองตังค์ไม่เอาเอาไว้ก่อนดีกว่า
อิดเฉยเลย
เพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวก็ไป
เออ
จะอากาศ
พี่พีท
ฮะฮะ
เอากรรไกรมาตัดผมเนแล้วไปให้ช่างดูว่าเอาสีนี้
ตัดผมเน
บอกแค่เขา บอกเขาว่าสีส้มอิดอาจจะให้เส้นหนึ่ง
เดี๋ยว
ดู
ตัดดีดีไม่บอกดีบอกตัดหัวเนสออกไป
เอ้ยอย่าอย่าอย่า ดูความคิดเด็กบ้านนี้แต่ละคน
เอาไม่ก็ บอกเขาว่าส้มอิด
ส้มอีก
ศพอีก
ต้องมีตัวทีด้วยนะ
มีเอสด้วย
มันไม่น่า
แค่ไหนวะ
กับแฮร์แล้วก็มีสายป่านเอ้ยแฮร์ป่าน
ยากยากยากไป
อะไรอะอะไรอะอะไรอะ จินบ่นอะเนสจินบ่น บอกว่าไม่เคยเห็นนิ่งเลย ได้ยิน
เหลือบนทำไมเนี่ย นี่กว่าเดิมอีกเหรอ
จินบ่นเนสอะ
แล้วบ่นว่าอยู่นิ่งจังเลยอย่างเงี้ย
แทนสวัสดีค่ะ จะออกใช่ไหมคะ แล้วเจอกันนะ บ๊ายบายจ้า
ขับรถได้เหรอขาถึงเหรอ
แรงมาก เฮ้ยนี่ใครเอง ใครเอง
เดี๋ยวพูดเยอะยืมรถคนอื่นมาด้วยนะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
โอ้สีก็
เดินทางไปก่อนจะได้ไม่เข้ากล้อง
เราควรอยู่ไหนขัง
ไม่นำ
เดินมา
นู้นก็ได้มั้ง
กล้องมือ
กลิ่นไอ
เออ เนทชอบเนทชอบ
เนี่ยชอบดม
ให้เนทดม
ไม่ไม่ใช่กลิ่นนี้
เอาจริงอะ
ต้องเป็นกลิ่นแบบ
มี
ต้อง
โซ
มีเลือก
เป็นกลิ่น
ฮอ
กินด้วย
ไม่ใช่ต้องเป็นกลิ่นแบบ
เบนซินเบนซิน
มอไซค์พังอ่ะ
เบนซินใช่ป่ะเบน
เออคันเก่าๆอ่ะ
มอไซค์เก่าอ่ะแต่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 
แบบ โซล่าเผาไหม้ไม่สมบูรณ์อ่ะ
แนะนำให้แบบ
เออ
เนชอบดมกลิ่นนี้
ควันสีขาวอ่ะ
เนทชอบกินแบบคาร์บอนมอนอกไซด์เยอะ
ทำลายสมองมาก
พูดอะไรดีบ้างเนี่ย
ๆยังร้อนอยู่เลยอ่ะ
โอ้ยอย่ามาจีบกันได้ไหม
เอา
ซุบซิบบอกว่าถ่ายได้ไหม
หนึ่งเปอร์เซ็นต์หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ทนไม่ได้
ถ่ายได้ไหมหรอ
จินไปอยู่นู่นเลยไป
จินถ่ายรูปเป็นไหม
เป็น
อ๋อเหรอ แต่ว่าถ่ายมือไม่นิ่งเท่าพลอยใช่ไหม
ใช่
ว่าแล้ว
ทำไมเนทต้องเสียงจิก
เพราะว่าพอจีนถ่ายปุ๊บพลอยก็จะคอยจู้จี้อยู่ข้างๆเลยถ่ายไม่นิ่ง
ไอเยจินอ่ะ
จิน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 ไปรอ after you ไป
โอ้ยไกลจัง ไอเยจินอ่ะ เพิ่งดูจบแหละชีวอส
จบแล้วเหรอ
จบแล้วจบวันนี้เลย
วิ่งกางเกง
ยังไงพี่อยากไปกินรถ
วันนี้เป็นวันแรกที่แบบ
ลืมลืมลืม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรซักซัก
สวัสดีค่ะ
รูปนี้
อะไรอ่ะ
เขาจะถ่ายเขาจะถ่ายปุ๊บ
คุยกันคุยกัน คุยกันคุยกัน
อะไรอยู่นิ่งๆแล้ว
แล้วก็เขาคุยกัน
แต่รถก็อ อีก
ไม่ไม่ไม่
น่าจะคันเออนะ
เบนซ์อะ
ไม่ไม่ไม่ แล้วก็ขยับเข้ามาอีกนิดนึงไง
อันนี้อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆที่สุดอันนี้จะอยู่นิ่งๆที่สุดในโลก
เนี่ยอย่าหายใจนะ อุ๊ย
จินจินมานี่มานี่ มานี่มานี่ เดี๋ยวอย่าไปอยู่ตรงนั้นมานี่
แม่สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ อ่ะพอนิ่งก็ไม่ถ่าย
เฮ้ยลืมไปเลย
อะไรอะพี่
ลืมถ่ายรูป
เกลียดท่าถ่ายรูปมาก
มือไม่นิ่งอ่ะมือไม่นิ่ง
ไปไหนอ่ะ โอ้นี่เพิ่งสองทุ่มนิดเอง
รถไม่ติดใช่ไหมวันนี้มาเร็ว
ไม่ตั้งใจมาเร็ว เพราะว่ามาซื้อของ
พี่พีท
เข้าไปอีกเข้าไปอีกนิดเข้าไปอีก
พีทเข้าบีกก็ได้นะ
เข้าไปอีกก็ได้
ไม่เป็นไรก็ไปซูมได้แล้วกับพีชเลย
เข้าไปเข้าไปอีกเออ
อะไร
ก็ก็ทุกคนซูมได้หมดอ่ะ
นั่นนั่นนั่น
อุ้ย
อะไร
อ้าววันนี้พี่นุ้ยไม่มา
อืม
เมาเมา
อ๋อเหรอ
งานเยอะงานเยอะ
เมาแต่หัววันเลยบอกแล้วอย่ากินเยอะอย่ากินเยอะ
ออกกำลังกาย เขาไปฟิตเนสเปล่า
นะ
ไปฟิตเนส
อืม
ช่วงนี้พี่นุ้ยเขา
ใช่เหรอเห็นไปกินบอนชอน
เออ
ไม่ช่วงนี้พี่นุ้ยเขาฟิต
ฟิตนะเว้ย
น้ำหนักลด
ฟิตกับการกิน
ฮะไม่
ดื่มแต่น้ำดื่มแต่น้ำ
ไม่
น้ำอัดลมเปล่า
เก๊กฮวยเก๊กฮวย
ไม่
ข้าว
น้ำน้ำน้ำยอดข้าว น้ำยอดข้าวพี่ตีสวัสดีค่ะ
น้ำยอดข้าว
สวัสดีค่ะนี่เนทเอง
มีแต่รถ เอ็ม จี ไม่ใช้ไหมคะ
ใครวะ
อยากได้ test drive
เออขอ test drive ได้ไหมคะ
ขอ test drive
อะไรหรอ
รถรถตัวตัว
Test drive เราตัวอย่าง
test อะรถตัวอย่าง
อ๋อ โอ้ยคนใช้เยอะแล้ว
เต็มถนนแล้วเนี่ย
โอ้
ถ้าฟรีเอาไหม
นี่หวังนะเนี่ยนี่หวังนะเนี่ย
คิดจริงนะเนี่ย
มีความหวังนะเนี่ย นี่ไงเพลินไอไลน์เพย์เนี่ยมันมาอีกแล้วเนี่ย
ก็บอกว่ามันลองให้เล่น
มันเล่นยังไง
อ่างเปาใช่ไหม มันได้จริงๆ
แล้วมันต้องโอนเงินให้ใครอ่ะ
โอนก็โอนให้เพื่อนไง
ได้เหรอ
ท่าน ไลน์เปย์ไลน์เปย์มาแจกอ่างเปา
ไม่เล่นอ่ะ
ไม่ต้องเล่นหมดแล้ว
มันไม่ใช่เกม
ไม่เล่นเกม
มันไม่ใช่เกม
ไง
มันไม่ใช่เกม
โอนเงินให้เพื่อน แล้วมันได้สติกเกอร์
ไม่ทำไมเราต้องโอนเงินให้เพื่อนวะ
นั่นดิ
ไม่ก็เหมือนเราใช้บริการเขาไง
ไม่แล้วเราก็จ่ายเงินซื้อสติกเกอร์เองก็ได้อ่ะ
ไม่ใช่สติกเกอร์อันนี้คืออ่างเปาคือว่ามันเป็นมันเป็นแอปที่แบบเอาไว้จ่ายเงินออนไลน์อ่ะ
มันเหมือนมันเหมือนมีแอปกสิกรป่ะอย่าง
อ๋อ มันไม่ใช้อยู่แล้ว
เออ
นั้นป่ะ
อ่ะไม่มีตังค์จ่ายออนไลน์
แต่คือใช้คราวเนี้ย
เออ
ไม่ใช่
อย่าอย่า
ฟังก่อนฟังก่อนสมมติ
จริงๆเนี่ยไม่มี
จริงอ่ะ
จริงจริง
จริง ไม่มีบัตรเครดิต
บ้าเขาใช้นี่เนส
ไม่มันต้องลิงก์กับ เอ ที เอ็ม
ถูกไม่ได้อ่ะ
บัตร เอ ที เอ็ม ไงเหมือนเหมือนบัตร
ถูกไม่ได้เราไม่ได้เลยโทรศัพท์นี้ไม่ได้เอ้ยไม่ใช่
เอ ทีเอ็ม อ่ะ อู้ อู้
จะอยู่นิ่งๆไง
อืม
เดี๋ยวนี้มันก็แชร์ง่ายไปหมดเนาะอะไรก็ไม่รู้
ง่ายเกิน
ชาวเน็ตแห่นี่ชาวเน็ตเหมือนกันไม่เห็นแห่เลยอะไร
เมมเต็มยัง
อะไรล่ะเพิ่งจดเอง
ทำไมวันนี้มาคุยกันตรงตรงรถเหรอ
พี่เขาออกรถใหม่
อ๋อ เบอร์ใหม่จริงด้วย
ป้ายยังไม่มีเลย
โดนปล้นนะ
อ๋อจริงปะเนี่ย
ใช่โดนปล้น
โอ้สวยจังของอะไรคะ
เอามั่งปะล่ะ
รุ่นไหนอะคะ
เอามั่ง
นี่
เออแต่มันก็ดีนะบอกมันใหญ่
เนทออกมอไซค์เหอะไม่ต้องออกรถหรอก
อะไรนะ พี่อยากได้อ๋อนี่อยากได้เหรอเนี่ย คันนี้มันดูผู้หญิงไปอ่ะ
โอ้โห
ไม่มันดูน่ารักอ่ะทำไมเขาชอบใช้กันอย่างเงี้ย ทำไมหรอ
ขี่ปกติ
อ๋อเหรอคะ
ต่อ ฮะ
ซิตี้อะดีแล้ว
ไม่ให้เนทเนี่ย
เนี่ยเห็นอย่างเงี้ยพี่แบงค์ก็ใช้กับพี่อุ๋ยก็ใช้ที่แบบหน้าใหญ่ๆอะ
ตัวเนี่ยประมาณนี้แหละ
อ๋อ แต่แพงนี่ พวกเนี้ยแพงเท่าไหร่คะ อืมไปแล้ว โคตรแพงเลย
โอ้เสียเงินพี่
ทำไมมอไซค์แพงจังอะ
ไม่มี
แล้วแต่รุ่นสิ
ไม่มีตังค์
สี่ห้าหมื่นก็ได้แล้ว
ไม่มีตังค์เหมือนกัน
นี่ตั้งแปดหมื่น
เจ็ดแปดหมื่น มันมันที่นั่งมันใหญ่ เออแต่มอไซค์แพงนะ
แปดหมื่นนะ
อะไรนะ
ไอเหลือทาปากอย่างเดียวเอง
ติดขนตา
ทาแล้วไม่ชอบเห็นมีมี่ลงทาปาก
เฮ้ย อะไรวะทำไมอ่ะพี่มี่ทำอะไรเนี่ย
ลงในทวิตเตอร์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รูปสวยก็มี
เออรูปสวยก็ดีนะ
อ๋อ
เออ
รูปไหน รูปไหนอะรูปดีไม่ดีอ่ะ
มีทั้งดีและไม่ดี
มียังดีไม่ดี
มันมีดีด้วย
ไม่ดี
รูป FaceTime เหรอ
ไม่ดี เออ
อืม
นิสัย โอ้
ถ่ายติดสามคนด้วยใช่ป่ะอีกสามคนอ่ะ
อืมพี่มิ้นท์ด้วย
เร็วมากหวานมากช็อตนั้นอ่ะ
ทาปากเหรอเขาบอกทาปาก
ความบันเทิงความบันเทิง
มันอยู่ที่เน็ตเองว่า
นี่ไม่รู้เลยนะเนี่ยใครแจ้งอะไร
อู้อู้อู้ ระวังตกระวังตก
เสี่ยงกว่าเดิมไหมนั่นนะ ที่มันแย่กว่าเดิมนะ
กระจกแตกบอกว่า
มุมอะ
ฟิล์มมันเรียกมันเรียกฟิล์มอะไรอะฟิล์ม
เพิ่งไปเปลี่ยน
มีกระจกนี่เหรอ
กระจกแบบ ให้มันติด
ฟิล์มกันเผือก
จริงเหรอ
โอ้
อ้าว
อ๋ออ๋อที่มันมองไม่เห็นด้านข้างเออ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 
จริง ที่มันมืดมืด อ่ะอ่ะอ่ะ
เน
มันจะไอ้นี่ไงมันถ้าเกิดองศา
ท
อ่ะเล่นเล่นอย่างเงี้ยเห็นไหมว่าได้กดโทรศัพท์
ไม่ได้ องศามันจะไม่
ไม่เห็นเลยเลย
โอ้ยขนาด
ได้
ใครจะเห็น
นั้นใครจะเห็น
อ่ะ
ไม่มันจะ
อ่าแน่จริงก็มากดตรงนี้
อ่ะอย่างอ่ะ
เอออ่ะพี่
เห็นไหม
องศามันจะไม่ได้
พี่พี่อยู่ข้างหลังเนี่ยเราเห็นไหมเออ
อ่ะ เห็นไหม
ไม่เห็น
อย่าไม่เห็นไม่เห็น
อ่ะเนี่ย
เออ
อ๋อ
อ่ะ
อ๋อเอ้ยดีอ่ะ
งั้นงั้นงั้นอยู่ข้างหลังเลยเห็นไหม
ไม่เห็น
เห็นนะ
อ๋อ
แต่ด้านข้างอะเวลาแบบนั่งรถไฟฟ้า
มันต้องเขาเรียกนะสามสิบ
อ๋อ ฟิล์มกัน
การเผือก
สามสิบองศา
เผือก
ว่ะ
วิถ้าเนไม่บอกนี้จะบอกเลย
เฮ้ยมันมีมันมีจริง
ไอ้
นะโอ้ยไม่เหมาะกับเรา
มันมีนานแล้วนะ
ไม่รู้ไม่เคยรู้
เออพี่ไม่รู้เลย
เฮ้ยไม่ใช่มีนานมันมีแล้วคนฮิตกัน
ไม่ไม่ไม่นี่มันเป็นฟิล์มกระจกหรือว่าเป็นฟิล์ม
ฟิล์มกระจกแต่กัน
ธรรมดา
เป็นฟรีกระจก
เผือก
และการเผือกด้วย
ค่ะ
กันเผือกด้วย
โหยดีอ่ะ
คือคือถ้าตกแพงไหม
ตกก็แตก
สวัสดีค่ะ
ไม่ไม่เวลาตกอ่ะมันมันกันหน้าจอแล้วด้วยใช่ป่ะ
มันเป็นกระจกมันมันเป็นกระจกมันเป็นกระจก
เป็นฟิล์มกระจกแต่ว่า
เท่าไหร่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 
แหละ สองร้อยกว่าบาท
ถูกอ่ะ
เฮ้ยถูกอ่ะทำไมถูกอ่ะ
ทำไม
เผือกแท้ปะเนี่ย
ถูกเหรอ ถูกเหรอ
ถูกนะ
ถูกมาก
เออ
ปกติต้องกี่พัน
ถูกมากเลยอ่ะ
มันต้องสี่ถ้าเกิดเป็นกระจกมันจะตั้งสี่ร้อยห้าร้อยอ่ะ
เถอะ ไม่ถ้าเป็นกระจกอย่างนั้นอะหลายพันเป็นเป็นพัน
ไม่ของเมืองจีนสี่ร้อยถ้าถ้าของญี่ปุ่นแปด
ของแท้อะ
นี่ไหมคะกระจกกระจก
ร้อย
ลองทำตกดิจะได้รู้
เน้นเน้นลองลองลองทีลองทีนึง
มันจะได้เห็นรอยรอยเนี่ยรอยแตก
ได้
ไม่อยากรู้มันเป็นฟิล์มแต่มันเป็นฟิล์มกระจกจริงสองร้อย
ก็นี่ไงของเราดูก็ไม่ได้
กระจก ตอนอยู่มหาลัยเพื่อนว่า ไม่ทำอะไรวะ
คือไม่เห็นจริง
ถือ
ไม่เห็นไงไม่เห็น
ไม่เห็นมันอยู่อย่างเงี้ยมันบอกเหมือนเล่นเล่นแบบ
ไม่เห็นไม่ไม่มันมันไม่เห็นจริง
มันไม่มีมันไม่เห็นรอยว่าเราเล่น
อ่าอย่างเงี้ยอ่ะ
ขนาดเมื่อกี้ไปอยู่ข้างหลังยังไม่เห็น
นี่เปิดหน้าจออยู่ปะ
กด
เลยอ่ะ
เปิดหน้าจอ
แล้ว
ใช่
เออไม่เห็นจริง
เออนั่นแหละ
หุย
มันดีไง
ๆเฮ้ยมันดีอ่ะ
มันดีอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปติดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวมีอะไรให้ความลับเหรอ
มึงเลยเผือกมึงเลยเผือก
มีอะไรเหรอ
ไม่มีไม่เอ้าเจ้านายได้ไม่รู้ไง
วันนินทาอยู่อย่างเงี้ยเหรอ
เวลาเล่นทวิตเตอร์อะไรอย่างเงี้ยเขา
วัน
เดี๋ยวเล่นด้วยเหรอ
ไม่รู้ไงฮะมันก็ไม่เล่นอยู่ดี
เล่นด้วย
เออ
เฮ้ยดี
เล่นไอจีไงเล่นไอจี
เออดีว่ะ
แต่เจ้านายออกมาอะไรนะ กดไลค์อยู่
นี่ก็มีแค่สีดำสีเดียวใช่ไหม
ใช่
อ๋อเพราะมันกันเผือกไงมันก็เป็นสีดำ
มันกันเผือกไม่จะใส่อะไรอะ
เออวะ
มันตัดแสงตัดแสง
นายแอบมาฟอไอจีว่ะ
ถูก เออ
ไม่ดีเลย
บล็อกเถอะ
สวยละ
บล็อกบล็อกไม่ทันละ
เฮ้ยตอนนี้ไอจีเขาทำให้มีสอง account สลับได้แล้วเว้ย
เห็นแล้ว
น้องชายไปอยู่ไกลจัง
หึ ทำไมอะ
เหมือนทวิตเตอร์กด add เข้าไปอีกอันหนึ่ง
อย่ามาใกล้ๆสิ
จริงเหรอมันมีนานแล้วเหรอเขาบอกนานแล้วนานแล้ว
นาน แล้วไม่เคย
เฮ้ยทำไมเราไม่รู้อะพีท
เราเพิ่งรู้เหมือนกันเมื่อเมื่อกี้
เหรอ
เออ
ตอนขับรถมา
เนตติดที่ไหนอะติด
เจเจกรีนค่ะ
อุ๊ย
ลำบากไปอีก
เออ
เฮ้ยมัน
ร้าน
เซ็น
มีหลายที่
ร้านบริษัทมัน
ไม่เป็นไรเซ็น
ตอนแรกนะแค่โอ้
ก็มีมาบุญครอง
เจ็บ
ฮะป่านไปติดให้หน่อยได้ไหมล่ะ
เอามือถือตั้งแต่วันเนี้ย
ตอนแรกได้กะจะเปลี่ยนกระจกเฉยๆเพราะกระจกเนี้ยมันแตก
อ๋
อ
ในสักพักื
ม
อ
ก็เลยเห็น
อ๋อ
เฮ้ยเห็นชื่อมันก็เลยนึกออกว่าน้องคนที่เป็น costume อ่ะในเห็นเขาเล่นโทรศัพท์ไงก็ด่าเขาไงกล้าถืออะไรโทรศัพท์อ่ะถือก็ไม่เล่น
เออเอออ๋อ
เป็นไงล่ะ
เห็นมันอยู่เงี้ยถืออะไรมืดๆไงแล้วก็เลยว่าก็เลยว่ามันก็เลยเอามาให้ดูชูเงี้ยก็เห็น
นี่ไง เป็นไงล่ะ เออ อ๋อ
อ๋อ
พรุ่งนี้นะพรุ่งนี้เตือนด้วยนะเกตเวย์เกตเวย์เอ้ยไม่ใช่อะไรนะดิจิตอลเกตเวย์ใช่ไหม
เออเออเออไอตรงร้านอะไรนะ H
น้องป่านก็เตือนได้พิษดิ
H N G C เลยนะ
ป่าน มาป่านก็เตือนพี่ดิ
เออพี่ไม่พี่ไม่รู้พี่อาจจะไม่ไป
หมายถึงเขาจะปิดหรือยังแก
พี่อาจจะไม่ได้ไปก็ได้เพราะฉันป่านไม่เป็นคนเตือน ไม่ เถียงอะไรกันเนี่ยไม่สาระมาก น้องปะพี่จะอ่านหนังสือ
ไม่ต้องอ่านหรอก
ไม่ได้
เวลาป่านไปพี่มันก็บอกว่าเอาไปอ่านด้วย ผมไปอ่านด้วยไม่เป็นไร
โดนเด็กย้อน
ไปไหมไปไหมไปไหม
ไปไหม
ไปกันไปก็ได้นะ
ไปไหม
เน็ตเมื่อยยังเมื่อยยัง
พี่พิษพี่พิษมือ
ยี่สิบแล้ว
ไม่ไม่
พี่จะไปบิงซู
ไม่มีอะไรหรอพี่พิษเมื่อย
เฮ้ยเรารอได้ดิ
อ๋อโอเค
ไปแล้ว
ไป
กลัวเน้นเมื่อย เมื่อยอะไร
ยี่สิบแล้วแหละเดี๋ยวขึ้นไปติดขา
เออ ได้ค่ะ
จ้า พูดแบบ
ข้างละสิบห้านาที
เออ
แล้วแต่
ค่อยๆลงทีละเส้น
เออ
เออพรุ่งนี้ค่อยพรุ่งนี้ค่อยอัดก็ได้
เหนื่อยเหลือเกิน
จะได้เนียนๆไงมัน